ยอดยกมารายตัวตัวถัดมาที่ต้องทำการบันทึก คือยอดสินค้าและวัตถุดิบยกมา หมายถึงยอดคงเหลือของสินค้าแต่ละรหัส โดยต้องทำการตรวจนับยอดคงเหลือสินค้า โดยแยกเป็นแต่ละรหัสสินค้า ว่าณวันที่ก่อนจะเริ่มใช้งานตัวโปรแกรมมียอดคงเหลือเท่าไหร่ โดยแบ่งเป็นจำนวนสินค้ายกมา และมูลค่ายกมา ซึ่งมูลค่ายกมาจะได้มาจากการนำจำนวนสินค้ายกมา คูณกับราคาต่อหน่วย แล้วนำผลลัพธ์ดังกล่าวป้อนเข้าไปให้ตัวโปรแกรมรับทราบ เมนูที่ใช้ทำงาน ให้คลิกที่เมนูสินค้า เลือกข้อที่สอง รายละเอียดสินค้า ซึ่งวิธีการบันทึกยอดยกมาจะถูกแบ่งออกเป็นตามวิธีการคำนวณต้นทุน ถ้ารหัสสินค้าตัวใดก็ตามที่คำนวณต้นทุนแบบวิธี ไฟโฟ วิธีการบันทึก หลังจากที่เลื่อนหารหัสสินค้าตัวที่ต้องการบันทึกแล้ว ให้คลิกเข้าไปในล็อตยกมา จากนั้นคลิกลงมาในช่องวันที่ด้านล่างให้ขึ้นกรอบสีแดง ให้คลิกขวา เลือกคำว่าเพิ่มข้อมูล ในช่องของวันที่ ถ้าเป็นยอดยกมา แนะนำว่าไม่ต้องระบุวันที่เข้าไป เพราะฉะนั้นให้คลิกข้ามมาในช่องของคลัง ในเรื่องของคลังให้คลิกที่แว่นขยายด้านหลัง เพื่อทำการเลือกฐานข้อมูลของคลังสินค้าที่มีอยู่ ให้ทำการระบุเป็นคลังที่มียอดสินค้าคงเหลือยกมา ขอยกตัวอย่างเป็นคลังศูนย์หนึ่ง จากนั้นคลิกตกลง ถัดมาคลิกมาในช่องของเอกสาร เป็นการใส่เลขที่เอกสารเข้าไป ในกรณีที่เป็นเอกสารยกมา ให้ใช้คำว่ายกมา จากนั้นคลิกเข้ามาในช่องของลำดับ เป็นการใส่ลำดับของรหัสสินค้าตัวนั้นๆ ว่าอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ของเอกสารที่เราบันทึกเข้าไป ในที่นี้เป็นยอดยกมาให้ระบุเป็นลำดับที่หนึ่ง คลิกถัดมาในช่องจำนวนเดิม เป็นการป้อนจำนวนสินค้ายกมา ว่ามียอดยกมาจำนวนเท่าไหร่ ในที่นี้ยกตัวอย่างที่ สิบห้า คลิกถัดมาในช่องมูลค่าเดิม มูลค่าเดิมเป็นการนำช่องจำนวนเดิมคูณกับราคาต่อหน่วย สมมุติว่าราคาต่อหน่วยอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ดังนั้นจะต้องนำจำนวนเดิมคือ สิบห้า คูณกับราคาต่อหน่วยที่ หนึ่งร้อย ดังนั้นผลลัพธ์ของมูลค่าเดิมที่ได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วให้คลิกลงมาในบรรทัดที่สอง ถ้าในกรณีที่มีล็อตยกมา หรือว่ามีราคาสินค้ายกมามากกว่าหนึ่งราคา ให้ทำการบันทึกในบรรทัดที่สองต่อเนื่องได้ โดยวิธีการบันทึกจะเหมือนกับการป้อนที่บรรทัดแรก เมื่อทำการบันทึกยอดยกมาของสินค้ารหัสนี้เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการบันทึกข้อมูล โดยการคลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบน โปรแกรมจะทำการบันทึกยอดยกมาในวิธี ไฟโฟ ให้ หลังจากป้อนล็อตยกมาเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตเห็นว่าโปรแกรมจะนำจำนวนเดิมและมูลค่าเดิม ขึ้นมาแสดงอยู่ในคอลัมน์ของยอดยกมาและมูลค่ายกมาให้ นี่เป็นตัวอย่างของการป้อนยอดยกมาของสินค้าสำหรับสินค้าที่คิดต้นทุนแบบวิธี ไฟโฟ ถัดจากนี้เราจะทำการยกตัวอย่างการป้อนยอดยกมาของสินค้าที่ทำการคำนวณต้นทุนแบบวิธี Average บ้าง ให้คลิกกลับเข้ามาในช่องของรายละเอียด จากนั้นเราจะใช้การกดปุ่มเพจดาวเพื่อเลื่อนหาสินค้ารหัสตัวที่สอง หรือคลิกที่ลูกศรที่ชี้ไปทางขวามือ เราจะเจอรหัสสินค้าที่เป็น พี เอ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งกำหนดกลุ่มบัญชีสินค้าเป็นการคำนวณต้นทุนแบบ Average เอาไว้ วิธีการบันทึกยอดยกมาสำหรับต้นทุนแบบ Average หลังจากเจอรหัสสินค้าตัวที่ต้องการแล้ว ให้คลิกที่คำว่าคลังสินค้า จากนั้นให้คลิกลงไปในคลังที่ต้องการจะบันทึกยอดยกมา ให้คลิกขวาที่คลังดังกล่าว และเลือกคำว่าแก้ไขข้อมูล เคอร์เซอร์จะกระพริบอยู่ในช่องของยอดยกมา ให้ทำการใส่จำนวนยกมาเข้าไป ยกตัวอย่างที่ สิบ ชิ้น คลิกมาในช่องของมูลค่ายกมา มูลค่ายกมาก็จะมาจากการนำจำนวนยกมาคูณกับราคาต่อหน่วย สมมุติว่าราคายกมาของสินค้าอยู่ที่ราคาต่อหน่วย ห้าสิบ บาท ดังนั้นให้เอาจำนวน สิบ คูณกับ ห้าสิบ ผลลัพธ์ที่ได้อยู่ที่ ห้าร้อย บาท ให้บันทึกเข้าไปในช่องของมูลค่ายกมา เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกลงมาในบรรทัดที่สอง ในกรณีที่มีคลังสินค้าตัวถัดไป เราสามารถป้อนยอดยกมาลักษณะเดียวกันได้ เมื่อทำการบันทึกเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบน โปรแกรมจะทำการเซฟยอดยกมาให้ จากนั้นลองคลิกกลับเข้ามาในช่องของรายละเอียด โปรแกรมจะทำการบันทึกยอดยกมาของวิธี Average ให้ เมื่อทำการบันทึกเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคลิกกากบาทที่มุมขวามือด้านบน เพื่อทำการปิดหน้าจอของการบันทึกยอดยกมาสินค้ารายตัว ยอดยกมารายตัวตัวถัดมาที่ต้องทำการบันทึก คือยอดเช็ครับล่วงหน้า หมายถึงเช็คที่ได้รับการรับชำระหนี้จากลูกค้า แต่ยังไม่ถึงวันครบกำหนดตามวันที่หน้าเช็ค จึงยังไม่สามารถขึ้นเงินได้ หรือเป็นเช็คที่ได้รับเข้ามาแล้ว แต่ยังไม่ได้นำไปขึ้นเงิน ให้ทำการรวบรวมรายละเอียดทั้งหมด โดยเรียงตามวันที่หน้าเช็ค หรือเลขที่เช็ค แล้วบันทึกเข้าไปให้ตัวโปรแกรมรับทราบ เมนูที่ใช้ทำงาน ให้คลิกที่เมนูการเงิน เลือกข้อที่สามธนาคาร ข้อที่สามทะเบียนเช็ครับ จากนั้นให้คลิกที่คำสั่งเพิ่มข้อมูลด้านบน toolbar เริ่มจากช่องแผนก ถ้าต้องการกำหนดแผนกของเช็คที่ได้รับเข้ามา สามารถคลิกที่แว่นขยายด้านหลังเพื่อเลือกแผนก หรือถ้าไม่บันทึกให้คลิกผ่านมาในช่องของวันที่เช็ค ช่องของวันที่เช็คหมายถึงเป็นวันที่ที่ระบุในหน้าเช็ค ในที่นี้ยกตัวอย่างเป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนหนึ่ง ปี สี่เก้า คลิกถัดมาในช่องของวันที่รับ วันที่รับก็คือเป็นวันที่ที่เราได้รับเช็คจากลูกค้า ยกตัวอย่างเป็นวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง ปี สี่แปด คลิกถัดมาในช่องของเลขที่เช็ค เลขที่เช็คโปรแกรมจะนำหน้าเอกสารด้วยตัว คิว อาร์ หลังตัว คิว อาร์ ให้ป้อนเป็นเลขที่เช็คที่ได้รับจากลูกค้าเข้าไป ยกตัวอย่างเป็นเลขที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด คลิกถัดมาในช่องของธนาคาร เป็นการกำหนดว่าเช็คที่ได้รับเข้ามาเป็นของธนาคารอะไร สามารถคลิกจากแว่นขยายด้านหลัง เพื่อทำการเลือกชื่อของธนาคารที่มีระบุไว้ในตัวโปรแกรมแล้ว ยกตัวอย่างไปที่ธนาคารกรุงเทพหรือรหัส ศูนย์หนึ่ง จากนั้นคลิกตกลงด้านล่าง ถัดมาเป็นเช็คสาขา เป็นการกำหนดว่าเช็คใบดังกล่าว เป็นเช็คสาขาอะไรของธนาคารกรุงเทพ ในที่นี้ยกตัวอย่างเป็นสาขาพระโขนง คลิกถัดมาในช่องของรหัสลูกค้า เป็นการกำหนดว่าเช็คใบดังกล่าวได้รับมาจากลูกค้าที่ชื่อว่าอะไร สามารถคลิกที่แว่นขยายด้านหลัง เพื่อเลือกฐานข้อมูลของรายละเอียดลูกค้าที่เรากำหนดเอาไว้เบื้องต้น ยกตัวอย่างไปที่บริษัทสบายใจจำกัด จากนั้นคลิกตกลง เมื่อคลิกเลือกรหัสลูกค้าแล้ว โปรแกรมจะขึ้นมา ให้เราเลือกว่ากำลังบันทึกเช็ครับยกมา หรือบันทึกเช็คที่ได้รับล่วงหน้า คำว่าเช็ครับยกมาหมายถึงเป็นเช็คที่ได้รับมาจากลูกค้าแต่ยังไม่ถึงดิวตามวันที่หน้าเช็ค ดังนั้นให้เลือกตกลง แต่ถ้าเกิดเป็นเช็คที่ได้รับล่วงหน้า หมายถึงลูกค้าทำการจ่ายเช็คมาก่อน ก่อนที่จะถึงดิวในการชำระเงิน ในที่นี้ให้เลือกเป็นยกเลิก ขณะนี้เรากำลังบันทึกตัวที่เป็นเช็ครับยกมา ดังนั้นให้คลิกที่ตกลง จากนั้นให้ระบุจำนวนเงินที่ปรากฏอยู่ในหน้าเช็ค ว่าเช็คที่ได้รับเข้ามามีจำนวนเงินเท่าไหร่ ยกตัวอย่างที่ ห้าหมื่น บาท คลิกถัดมาในช่องของผู้สั่งจ่าย โปรแกรมจะดึงเอาชื่อลูกค้ามาให้อัตโนมัติจากหน้าจอของรายละเอียดลูกค้า คลิกถัดมาในช่องของหมายเหตุ ถ้าต้องการบันทึกหมายเหตุเพิ่มเติมของเช็คใบนี้สามารถบันทึกเข้าไปได้ เมื่อทำการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบนเพื่อทำการเซฟ กรุณายืนยันคลิกตกลง โปรแกรมจะทำการบันทึกเช็ครับล่วงหน้าใบดังกล่าวให้ และจะอยู่ในสถานะให้คีย์เช็ครับใบถัดไป เมื่อทำการบันทึกเช็คจนครบถ้วนแล้ว ให้คลิกที่คำสั่งยกเลิกการเพิ่มข้อมูล โปรแกรมจะปรากฏเช็คใบดังกล่าวขึ้นมาให้ ให้สังเกตตรงสถานะเช็ค เช็คใบใดที่เราบันทึกเข้าไปโดยตรงในทะเบียนเช็ค และยังไม่มีการทำการผ่าน โปรแกรมจะขึ้นสถานะเช็คเป็นเช็คในมือให้ และสังเกตทางฝั่งขวามือ ยอดคงเหลือจากชำระใบเสร็จ ถ้าเป็นเช็คที่ป้อนโดยตรงที่หน้าจอของทะเบียนเช็ครับ โปรแกรมจะปรากฏยอดคงเหลือเป็นติดลบหนึ่งให้ อันนี้ไม่ถือว่าผิดปกติ เป็นค่าเริ่มต้นของตัวโปรแกรม หลังจากบันทึกเช็คจนครบถ้วนแล้ว ให้ทำการคลิกกากบาทที่มุมขวามือด้านบน เพื่อทำการปิดหน้าจอของการบันทึกเช็ครับล่วงหน้ายกมา ตัวถัดไปจะเป็นการบันทึกยอดเช็คจ่ายล่วงหน้า หมายถึงเช็คที่ได้ทำการจ่ายชำระหนี้ให้เจ้าหนี้ แต่ยังไม่ถึงวันครบกำหนดตามวันที่หน้าเช็ค ทางแบงก์จึงยังไม่ได้ตัดเงินฝากตามเช็คที่สั่งจ่าย ให้ทำการรวบรวมรายละเอียดทั้งหมด โดยเรียงตามวันที่หน้าเช็ค หรือวันที่เช็ค แล้วบันทึกเข้าไปให้ตัวโปรแกรมรับทราบ เมนูที่ใช้ทำงานให้คลิกที่เมนูการเงิน ข้อที่สามธนาคาร ข้อที่ห้าทะเบียนเช็คจ่าย ลักษณะการป้อนทะเบียนเช็คจ่ายจะเหมือนกับการคีย์เช็ครับล่วงหน้า ให้คลิกที่คำสั่งในการเพิ่มข้อมูลด้านบน toolbar แผนกถ้าต้องการระบุสามารถคลิกที่แว่นขยายได้ ถ้าไม่ต้องการสามารถคลิกผ่านมาในช่องของวันที่เช็ค วันที่เช็คหมายถึงเป็นวันที่ที่ระบุหน้าเช็คนั่นเอง ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นวันที่ ยี่ สิบสอง ศูนย์หนึ่ง สี่เก้า คลิกถัดมาในช่องวันที่ออกเช็ค หมายถึงเป็นวันที่ที่ทางกิจการทำการจ่ายเช็คใบนี้ออกไป ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นวันที่ สิบสี่ เดือน สิบสอง ปี สี่แปด คลิกถัดมาในช่องของเลขที่เช็ค ถ้าเป็นเช็คจ่ายโปรแกรมจะนำหน้าเอกสารด้วย คิว พี หลัง คิว พี ให้ระบุเป็นเลขที่เช็คที่กิจการทำการสั่งจ่ายออกไป ยกตัวอย่างเป็นเลขที่ ศูนย์หนึ่ง สี่แปดแปดเจ็ดหก คลิกถัดมาในช่องของตัดจากบัญชี เป็นการกำหนดรายละเอียดบัญชีเงินฝากของทางกิจการ ว่าเช็คใบดังกล่าวต้องการให้ตัดจากบัญชีอะไร สามารถคลิกที่แว่นขยายด้านหลัง เพื่อทำการดึงฐานข้อมูลของรายละเอียดบัญชีเงินฝากที่เรากำหนดเอาไว้ ในที่นี้เรามีบัญชีเงินฝากเป็นเงินฝากกระแสรายวัน รหัสเป็น ซี หนึ่ง ให้คลิกตกลง ถัดมาอยู่ในช่องของรหัสผู้จำหน่าย เป็นการกำหนดว่าเช็คใบดังกล่าวทำการจ่ายให้กับผู้จำหน่ายรายใด สามารถคลิกจากแว่นขยายด้านหลัง เพื่อทำการดึงฐานข้อมูลของรายละเอียดผู้จำหน่ายที่เรามีการกำหนดไว้แล้ว ในที่นี้ยกตัวอย่างไปที่ดิจิตอล จากนั้นคลิกตกลง หลังจากเลือกรหัสผู้จำหน่ายแล้ว โปรแกรมก็จะขึ้นมาให้เราตอบว่าเรากำลังบันทึกเช็คจ่ายยกมา หรือว่าเป็นเช็คจ่ายที่ได้จ่ายให้เจ้าหนี้ล่วงหน้า ความหมายของเช็คจ่ายยกมาหมายถึงเป็นเช็คที่จ่ายไปแล้ว แต่ยังไม่ถึงวันที่ครบกำหนดตามหน้าเช็ค ให้เลือกตกลง แต่ถ้าเกิดเป็นเช็คที่จ่ายล่วงหน้า หมายถึงว่าเป็นเช็คที่เราออกเอาไว้สำหรับเตรียมจ่ายให้เจ้าหนี้ แต่ยังไม่ถึง due ในการจ่าย ต้องตอบเป็นยกเลิก ในกรณีนี้เรากำลังทำการบันทึกเช็คจ่ายล่วงหน้า หรือว่าเช็คจ่ายยกมา ดังนั้นให้คลิกที่ตกลง ช่องจำนวนเงินให้ทำการใส่จำนวนเงินที่ทำการเขียนเช็คจ่ายให้เจ้าหนี้ออกไป ในที่นี้ยกตัวอย่างเป็นจำนวนเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท คลิกถัดมาในช่องของจ่ายให้ โปรแกรมจะดึงเอาชื่อของผู้จำหน่ายรายดังกล่าว มาจากหน้าจอรายละเอียด ถัดมาจะเป็นช่องของหมายเหตุ ถ้าต้องการป้อนรายละเอียดเพิ่มเติมของเช็คใบนี้ สามารถคีย์เข้าไปได้ เมื่อทำการบันทึกข้อมูลจนครบถ้วนแล้ว ให้ทำการคลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบน เพื่อทำการบันทึกข้อมูล กรุณายืนยัน คลิกที่ตกลง โปรแกรมจะอยู่ในสถานะพร้อมให้เราคีย์เช็คจ่ายล่วงหน้า หรือว่าเช็คจ่ายยกมาใบถัดไป ถ้าเราป้อนจนครบถ้วนแล้ว ให้คลิกที่คำสั่งยกเลิกการเพิ่มข้อมูล สถานะเช็คของทางด้านเช็คจ่ายจะขึ้นเป็น ศูนย์ห้า คือเช็คจ่าย หมายถึงเช็คที่ยังไม่มีการผ่านบัญชี และยอดคงเหลือจากชำระใบเสร็จก็จะแสดงเป็นติดลบหนึ่ง เหมือนกับเช็ครับล่วงหน้าเช่นกัน เมื่อทำการบันทึกข้อมูลของเช็คจ่ายล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคลิกที่กากบาทมุมขวามือด้านบน เพื่อทำการปิดหน้าจอของการบันทึกเช็คจ่ายยกมา ยอดยกมาทั้งหมดที่เราทำการบันทึกเข้าไป รวมเรียกว่าเป็นยอดยกมาทางด้านรายตัว ดังนั้นยังเหลือยอดยกมาอีกหนึ่งระบบที่เราต้องบันทึกเข้าไป คือยอดยกมาทางด้านบัญชี ซึ่งหมายถึงยอดคงเหลือตามงบทดลองของปีก่อน จะประกอบไปด้วยสามหมวดด้วยกัน คือสินทรัพย์ หนี้สิน และทุน ซึ่งยอดยกมาของรายตัว เมื่อรวมกันแล้วจะต้องเท่ากับยอดยกมาทางด้านบัญชีด้วย ยกตัวอย่างอย่างเช่น ลูกหนี้รายตัวทั้งหมดที่เราบันทึกเข้าไปจากเมนูการเงิน รับเงิน และข้อ หก บันทึกรายการลูกหนี้คงค้าง ทุกใบรวมกันจะต้องได้ยอดเท่ากับยอดคงค้างของบัญชีลูกหนี้การค้าในงบทดลองเมื่อสิ้นปีก่อน เมนูที่เราใช้ทำงานเกี่ยวกับการบันทึกยอดยกมาทางด้านบัญชี ให้คลิกเข้าไปที่เมนูบัญชี ข้อที่ สาม ยอดยกมา เลือกหัวข้อบันทึกยอดยกมา หลังจากคลิกเข้ามาแล้ว ตามปกติในหน้าจอนี้จะแสดงเลขที่บัญชีที่ปรากฏอยู่ตามผังบัญชี บางท่านอาจจะเจอหน้าจอที่ว่างเปล่า หรืออาจจะแสดงเลขที่บัญชีไม่ครบถ้วน นั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีการเข้าไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของผังบัญชี หลังจากเราเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผังบัญชีแล้ว จะต้องมีการอัปเดตหน้าจอของการบันทึกยอดยกมาด้วย วิธีการอัปเดตยอดยกมา ให้คลิกปิดหน้าจอของบันทึกยอดยกมาไปก่อน จากนั้นคลิกเข้าไปที่เมนูบัญชี เลือกที่ข้อ A คำนวณยอดเปลี่ยนแปลง ให้ระบุงวดบัญชีการคำนวณตั้งแต่งวดที่ หนึ่ง ถึงงวดที่ ยี่สิบสี่ จากนั้นให้คลิกที่คำนวณด้านล่าง โปรแกรมจะทำการคำนวณยอดเปลี่ยนแปลงให้ หลังจากคำนวณเสร็จสิ้นให้คลิกที่ตกลง และคลิกกลับเข้าไปที่เมนูบัญชี ข้อที่ สาม ยอดยกมา และหัวข้อบันทึกยอดยกมา ผลที่ได้จากการคำนวณก็คือโปรแกรมจะดึงเลขที่บัญชีย่อยทั้งหมดที่อยู่ในผังบัญชีของเรา มาปรากฏในหน้าจอของการบันทึกยอดยกมาให้ เมื่อเราได้เลขที่บัญชีที่ต้องการแล้ว ให้คุณนำงบทดลองณสิ้นปีที่แล้ว มาบันทึกเข้าไปในตัวโปรแกรม โดยวิธีการบันทึกอันดับแรก ให้เลื่อนหาเลขที่บัญชีที่ต้องการจะใส่ยอดเข้าไป ยกตัวอย่างอย่างเช่น เรามีบัญชีเงินสดคงเหลืออยู่ ดังนั้นให้นำเคอร์เซอร์หรือว่านำเมาส์มาคลิกที่บัญชีเงินสด จากนั้นให้คลิกที่คำสั่งแก้ไขข้อมูลด้านบน toolbar เคอร์เซอร์จะกระพริบอยู่ในช่องของเลขที่บัญชี ให้คลิกมาในช่องของยอดยกมาตัวสุดท้าย และใส่มูลค่าของจำนวนที่ต้องการเข้าไป ยกตัวอย่างที่ ห้าหมื่น บาท เมื่อทำการบันทึกเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกหาเลขที่บัญชีตัวถัดไป ยกตัวอย่างเลขที่บัญชีตัวถัดไป เป็นบัญชีของเงินฝากกระแสรายวัน คือเลขที่บัญชี หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ขีดศูนย์หนึ่ง ดังนั้นให้คลิกลงมาที่เลขที่บัญชีตัวถัดไป และคลิกเข้าไปในช่องยอดยกมา ยกตัวอย่างจำนวนเงินอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาท ถัดมาเป็นบัญชีลูกหนี้การค้า เลขที่บัญชี หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ขีดศูนย์หนึ่ง คลิกเข้าไปในช่องของยอดยกมา ยกตัวอย่างที่มูลค่า ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เลขที่บัญชีตัวถัดมาเป็นเช็ครับลงวันที่ล่วงหน้า คือเลขที่บัญชี หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ขีดศูนย์สอง คลิกเข้าไปในช่องของยอดยกมา ยกตัวอย่างมูลค่าเงินที่ ห้าหมื่น บาท เลขที่บัญชีถัดมาจะเป็นบัญชีสินค้าสำเร็จรูป คือเลขที่บัญชี หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ ขีดศูนย์สอง จากนั้นคลิกมาในช่องของยอดยกมา ยกตัวอย่างมูลค่าคงเหลืออยู่ที่ เก้าหมื่น บาท สังเกตว่าจากตัวอย่างที่เรายกมาข้างต้น เป็นเลขที่บัญชีที่มียอดดุลทางด้านเดบิตทั้งสิ้น ดังนั้นการป้อนตัวเลขของทางด้านเดบิต ให้คุณระบุตัวเลขจำนวนเงินตามปกติ ถัดมาจะเป็นการยกตัวอย่างการป้อนยอดยกมา บัญชีที่มียอดดุลทางด้านเครดิตบ้าง ตัวแรกขอยกตัวอย่างไปที่บัญชีเจ้าหนี้การค้า คุณสามารถคลิกลูกศรด้านล่าง เพื่อเลื่อนหาเลขที่บัญชีตัวที่ต้องการ บัญชีเจ้าหนี้การค้าคือเลขที่ สองหนึ่งสองศูนย์ขีดศูนย์หนึ่ง จากนั้นคลิกเข้าไปในช่องของยอดยกมา วิธีการป้อนยอดดุลทางด้านเครดิต คุณต้องใส่เครื่องหมายติดลบข้างหน้ามูลค่าเงิน ยกตัวอย่างที่ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท เพราะฉะนั้นให้ใส่เป็นลบ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท เลขที่บัญชีถัดมาเป็นบัญชีเช็คจ่ายล่วงหน้า คือเลขที่บัญชี สองหนึ่งสองศูนย์ขีดศูนย์สอง คลิกมาในช่องของยอดยกมา มูลค่าที่ยกตัวอย่างอยู่ที่ สองหมื่น บาท ดังนั้นให้ใส่เป็นติดลบ สองหมื่นห้าพัน บาท เลขที่บัญชีตัวถัดมาจะเป็นบัญชีทางด้านทุนหรือว่าหมวดที่สาม ให้คุณเลื่อนหาเลขที่บัญชีหมวดสาม ก็คือขึ้นต้นด้วยเลขสาม เราจะเจอเลขที่บัญชีทุน ได้แก่เลขที่บัญชี สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ขีดศูนย์ศูนย์ จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปในช่องของยอดยกมา ทุนมียอดดุลทางด้านเครดิตเช่นกัน ยกตัวอย่างยอดคงเหลืออยู่ที่ ห้าแสน บาท ดังนั้นให้ป้อนเป็นเครื่องหมายลบ และตามด้วยตัวเลข ห้าแสน บาท คลิกถัดมาในบัญชีตัวสุดท้าย คือบัญชีกำไรสะสม เลขที่บัญชี สามสองศูนย์ศูนย์ขีดศูนย์ศูนย์ จากนั้นคลิกมาในช่องของยอดยกมา ยกตัวอย่างว่าเรามีกำไรยกมา อยู่ที่มูลค่า สามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ดังนั้นให้ใส่เป็นติดลบ สามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ในทางกลับกัน ถ้าเกิดคุณมีเป็นขาดทุนสะสมยกมา ในบรรทัดนี้คุณจะต้องป้อนตัวเลขตามปกติโดยไม่มีเครื่องหมายติดลบด้านหน้า เมื่อทำการบันทึกข้อมูลจนครบถ้วนแล้ว ให้ทำการคลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบนเพื่อทำการบันทึก จากนั้นให้คลิกกากบาทที่มุมขวามือ เพื่อทำการปิดหน้าจอของการบันทึกยอดยกมาทางด้านระบบบัญชี หลังจากทำการบันทึกยอดยกมาทางด้านระบบบัญชีแล้ว จะต้องทำการตรวจสอบด้วยว่ายอดยกมาที่เราบันทึกเข้าไปได้ยอดดุลระหว่างเดบิตกับเครดิตหรือเปล่า วิธีการตรวจสอบให้คลิกเข้าไปที่เมนูรายงาน เลือกข้อหนึ่งพิมพ์รายงาน ข้อที่ห้ารายงานบัญชี เลือกข้อที่หก งบทดลอง ให้เลือกดูงบทดลองแบบเต็ม เลขที่บัญชีจากให้ระบุเป็นเลขที่บัญชีตัวแรกจนถึงตัวสุดท้าย ส่วนวันที่จากให้กำหนดเป็นวันที่เริ่มรอบบัญชี ในที่นี้รอบบัญชีเราอยู่ที่ปี สี่เก้า ดังนั้นวันที่เริ่มรอบบัญชีต้องเป็นวันที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่เก้า จากนั้นคลิกที่รูปปรินเตอร์ด้านบน แสดงผลทางจอภาพ คลิกตกลง โปรแกรมจะทำการพิมพ์งบทดลองแบบเต็มมาให้ ให้ทำการเลื่อนลูกศรไปทางขวามือ จะมีคอลัมน์ที่เขียนว่ายอดยกมา วิธีการตรวจสอบให้ดูยอดดุลด้านล่าง ว่ายอดดุลระหว่างเดบิตกับเครดิตของคุณ balance กันหรือเปล่า ถ้าทั้งสองตัวดุลกัน นั่นหมายถึงว่าการบันทึกยอดยกมาของเราถูกต้อง จากนั้นคลิกปิดกากบาทตัวล่าง เพื่อทำการปิดหน้าจอของการพิมพ์รายงาน และคลิกกากบาทเพื่อปิดหน้าจอของการพิมพ์รายงาน ทั้งหมดนี้เป็นการบันทึกยอดยกมา และเป็นการบันทึก ฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะเริ่มใช้งานตัวโปรแกรมจริง